แม่ก็ยังไม่กลับบ้านเลย
ฮะ ไปตั้งแต่เมื่อวานอะนะยังไม่กลับมาอีกกับพ่อ
โทรไปก็ไม่รับสาย ไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงหรอกพ่อ ก็คงไปอยู่ในที่บ่อนนั่นแหละ ได้ข่าวเพิ่งอู้ฟู่มานี่
แกหมายความว่า ไอ้ทิม แม่เองอะไปเอาเงินมาจากไหน
คือ
บอกพ่อมาไปเอาเงินมาจากไหน
จากไหนมันก็เรื่องของฉัน
แม่
นี่ทำไมคุณ มาสภาพนี้
ก็เพราะอีลูกสาวตัวดีของพี่ไง ฉันถึงมีสภาพเนี้ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับออนน่ะ
อย่าบอกนะว่า
เออ มันหนีไปได้ไอ้เสียอำนาจมาเลยเล่นงานฉันนี่ไง
อะไรวะกว่าจะจับมาได้อะ แล้วเสียงปล่อยให้พี่ออนหนีไปได้ไงอะแม่
นี่แกสองคนตามจับออนอีกแล้วเหรอ ทำไมมันถึงเลวได้ขนาดนี้
นี่พี่ เห็นฉันสภาพ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ